สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2519 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีดูหมิ่นสถาบันหมายเลขดำที่พนักงานอัยการคดีอาญาเป็นโจทก์ฟ้องนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมกับพวกรวม 7 คนเป็นจำเลยฐานดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จำเลยในคดีนี้ประกอบด้วยนายอานนท์นำพาจำเลยที่ 1 นายพริชชีวารักษ์หรือเพนกวินจำเลยที่ 2 นายสมยศพฤกษาเกษมสุขจำเลยที่ 3 นางสาวพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบหรือมุกจำเลยที่ 4 นางสาวณัฐธิดามีวังปลาหรือแหวนจำเลยที่ 5 นายพรหมสรวีระธรรมจารีหรือฟ้าจำเลยที่ 6 นางสาวอินทิราเจริญปุระหรือทรายนักแสดงชื่อดังจำเลยที่ 7 ในความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองความผิดต่อพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะความผิดต่อพระราชบัญญัติจราจรทางบกความผิดต่อพระราชบัญญัติควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง ความผิดต่อพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองความผิดต่อพระราชบัญญัติโรคติดต่อความผิดต่อพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พฤติการตามฟ้องสรุปเดือนพฤศจิกายน 63 พวกจำเลยร่วมจัดชุมนุมสาธารณะบริเวณถนนพหลโยธินและบริเวณหน้ากรมฐานราบที่ 11 เขตบางเขนพวกจำเลยไม่ได้แจ้งการชุมนุมต่อเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายมีผู้มาร่วมชุมนุม 2,000 คนและเจ้าพนักงานสั่งให้เลิก พวกจำเลยไม่ยกเลิกการชุมนุมโดยระหว่างการชุมนุมพวกจำเลยปราศัยให้ผู้ฟังเข้าใจผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์และสถาบัน จำเลยทั้ง 7 ให้การปฏิเสธและระหว่างการพิจารณานายพริชจำเลยที่ 2 ได้หลบหนีศาลอาญาจึงมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีเฉพาะในส่วนที่ 2 ของจำเลย ทั้งนี้ศาลอาญาพิเคราะห์พยานหลักฐาน ตามทางนำสืบแล้วพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 3 4 6 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 มาตรา 9 18 และจำเลยที่ 1 และที่ 3 ถึง 6 มีความผิดตามพรบควบคุมโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง พ.ศ. 2493 มาตรา 4 ถึง 9 วรรค 1 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 การกระทำของจำเลยที่ 1 3 4 6 เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 และทางนำสืบของจำเลยที่ 1 และ 3 ถึง 6 เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กระทงละ1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นพระมหากษัตริย์คงจำคุกจำเลยที่ 1 3 4 6 มีโทษคนละ 2 ปี 8 เดือน ฐานร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 คงปรับจำเลยที่ 1 และ 3 ถึง 6 คนละ 10,000 บาทฐานร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่รับอนุญาตปรับจำเลยที่ 1 3 ถึง 6 เป็นพินัยคนละ 200 บาท รวมลงโทษ จำเลยที่ 1 3 4 ถึง 6 จำคุกคนละ2ปี8เดือนและปรับคนละ 10,200 บาท ส่วนจำเลยที่ 5 ปรับจำนวน 10,200 บาทหากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 และ 30 และหากไม่ชำระค่าปรับเป็นพินัยให้บังคับตามพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพ.ศ. 2565 มาตรา 30 31 และส่วนของจำเลยที่ 1 ให้นับโทษต่อจากโทษของจำเลยในคดีอาญาหมายเลขดำ โดยข้อหาและคำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก ส่วนจำเลยที่ 7 พยานหลักฐานโจทก์ยังไม่เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนจำเลยอื่นไปร่วมชุมนุมหรือปราศัยด้วยจึงพิพากษายกฟ้อง